ไม่ต้องจ่ายเงิน วันนี้เขาให้ชิมฟรี เนี่ย ถือว่าเราอะมีบุญคุณกับเขานะคะ มาลองชิมให้เนี่ย ถือว่าเราอะเป็นหนูทดลองให้เขานะคะ ไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะ
นี่คุณคะ พูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อให้เขาจะให้ชิมฟรียังไง อย่างดีคุณก็ควรจะชิมฟรีแค่จานเดียว นี่อะไรคะ 1 2 3 คุณชิมฟรีทีเดียว 3 จาน
ปิดกิจการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ห้องเช่าเดือนนี้ยังไม่ได้จ่ายเลยโอ้ยแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาอ่ะ โหยไหนจะค่ากิน ค่าอะไรต่างๆอีก โอ้ยตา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 ย โอ้ย ฮัลโหลแม่ แม่ย่าใดดีเนี่ย บริษัทปิดกิจการน่ะ ห้องเช่าเดือนนี้น้องยังไม่ได้จ่ายเลย โอ้แล้วกากินแฮมมา เจ้าเดี๋ยวถ้าจะได้เดี๋ยวน้องจะไปเสาะการยะเนอะ แต่ว่า ช่วงเนี้ย แม่ส่งของโปรดน้องมาให้กำได้ก่อ บ่ได้กินมื้อละ ขอบคุณที่เป็นห่วงเจ้าแม่ โอเคค่ะ เจ้า โอ๊ย อันนี้ก็น่าจะสมัครได้นะเนี่ย ลองโทรไปถามดีกว่า
มีพัสดุมาส่งครับ
โอเคค่ะ ของโปรด แม่นี่ส่งมาให้ไวจริงๆเลยนะ อยากกินอยู่พอดี โอ้ ให้กระเทียมเจียวมาด้วย อะไรอีกเนี่ย ปลากระป๋อง มาม่า อาหารพื้นบ้านจริงๆ ใส่มาม่าลงไป อุ้ย แล้วก็ เวฟไปเลย 3 นาที ในชีสมันก็เหลือละ ก็ใส่ไปเลยสิคะ ใส่เข้าไป ชิบ ใส่เข้าไป นี่ เอา น่ากินมาก ไหนลองชิมดูสิ หู หอมมาก ไหน ลอง หืม อร่อยมาก หืม อร่อย หุย เหลืออีกตั้งเยอะแน่ ใกล้หมดอายุแล้วนี่หว่า หรือว่า หอมจังเลย หอมมาก โอเค แล้วก็ ผักไว้ ไหนดูสิได้ที่หรือยัง โหเดือดปุดๆเลย อืม อืม
เนี่ยเหรอร้านเปิดใหม่ที่เขาว่ากัน มาม่าน้ำเงี้ยวชีสยืดเฮ้ย มันจะไปกินได้เหรอเนี่ยฮะจะท้องเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาไงดี เดินเดินเข้าไปดูหน่อยก็แล้วกัน
อืม อ้าวสวัสดีจ้า
หวัดดีหวัดดี
รับอะไรดีคะ
ฉันก็แค่มาเดินดูเฉยๆ เห็นว่าเป็นร้านเปิดใหม่ ดูจากป้ายแล้ว มันจะกินได้จริงเหรอ
กินได้จริงอร่อยมากเลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามันกินไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ ฉันน่ะไม่อยากไปเสียเงินให้กับของที่ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้นะ ถ้ากินไม่ได้อะมันเปลืองเงิน
โอ้ยสบายใจได้เลยค่ะไม่เปลืองแน่นอนรับรองติดใจ
แล้วถ้าฉันท้องเสียขึ้นมาใครจะช่วยล่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวฉันอะทำให้ชิม ชิมฟรีค่ะ ไม่เสียเงิน งั้นรอสักครู่นะคะ
อืม เห็นว่าดูน่าเชื่อถือน่าจะรับผิดชอบได้นะฉันก็จะลองชิมให้ก็แล้วกัน
งั้นเชิญนั่งก่อนนะคะ รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำให้ค่ะ
จะกินได้จริงไหมเนี่ย
ร้อย
โอ้ยใช้เวลาก็นานแฮะ
มาแล้วค่ะ
โอ้อย่างอันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ ลองชิมดูนะคะ
อืม
เป็นยังไงก็ บอกได้นะคะ
หน้าตาก็ใช้ได้นะไหนชิมสิ
อร่อยไหมคะ
ก็งั้นๆนะชิมไปคำเดียวยังไม่รู้รสเลยจะรีบถามทำไม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เค็มอ่ะ
อ่ะเค็มไปเหรอคะ
ใช่
เออ
ชีสก็ได้น้อยไปนะชีสอ่ะ อืม เดี๋ยวชิมเนื้อก่อนละกัน
เออ เป็นยังไงบ้างคะคุณลูกค้า
ฉันว่าจานนี้มันยังรสชาติไม่ค่อยจะเข้ากันน่ะไหนเธอลองทำมาอีกสักจานสิเอาให้รสชาติมันกลมกล่อมกว่านี้หน่อยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวฉันจะ ยอมเสียสละตัวเองเป็นคนชิมให้ก็แล้วกันนะ
<laughs> รสชาติไม่ดีแต่ <laughs> เห็นเหลือแต่กระดูกเลยนะคะ
รีบๆทำจานต่อไปสิ รอบนี้เอาชีสเยอะๆนะรู้ไหมลูกค้าเขาชอบชีส
อ่ะ อ่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ ถ้า ให้ปรับปรุงอะไรตรงไหนเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะ
เฮ้ยยังไม่ได้กินเลยก็รีบถามละเดี๋ยวฉันกินแล้วจะบอกนะไปไป
อ่ะ ค่ะ
โอ้ย กลิ่นหอมจังเลย มาม่าน้ำเงี้ยวชีสยืด โห แม่ค้าขายอะไรบ้างเนี่ย
อ้าว อ๋อขายมาม่าน้ำเงี้ยวชีสยืดค่ะ
นี่ฉันตามกลิ่นมาเลยนะเนี่ย
อุ๊ย
หอมมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ลองสักจานไหมคะ
นี่ว่าแต่ขายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เคยเห็นเลย
อ๋อเพิ่งเปิดร้านเองค่ะ
อ๋อ เพิ่งเปิดร้านวันแรกเหรอ
วันแรกเลยค่ะ
งั้นเอามาลอง
ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวทำไปให้
จ้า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 
ค่ะ
หอมมากเลย
ค่ะ
นั่งด้วยคนได้ไหมคะ
เอิมก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
อืม
เรียบร้อย มาแล้วค่ะ
โอ้โห หน้าตาดูดีนะคะเนี่ย
อืมขอบคุณค่ะ
กลิ่นก็หอมด้วย
<laughs> ลอง
เดี๋ยวต้องลองชิม
ลองดูค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ให้คำแนะนำได้นะคะ
โอ้โห ชีสยืดนะคะเนี่ย
<laughs>
ลองสิ โอ้
เป็นไงบ้างคะ
อืม อร่อยนะคะ แต่
ค่ะ
ถ้ามีมะนาวสักครึ่งซีกนะคะ บีบลงไปนะคะ มันจะรสชาติยิ่งดีกว่านี้เลยค่ะ
อืม งั้นรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืม
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ บีบขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
โอ้
อื้อหือ อย่างนี้แหละใช่เลยค่ะ
อืม
เมนูคุณดีอยู่แล้วค่ะ แปลกมากเลย มาม่าชีสยืด ใส่มะนาวไปนิดนึงนะ เด็ด
อืม
งั้นเดี๋ยวขอกินนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะตามสบายนะคะ
ค่ะ อร่อย คุณว่าไหมคะ
เอิมถ้าไม่ชิมมันก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะคะ ขอแบบนี้อีกจานหนึ่งนะฉันจะลองบีบมะนาวบ้าง
อ่า ได้ค่ะ มาแล้วค่ะ อืมนี่ค่ะมะนาว
อร่อยมากเลยแม่ค้าเก็บตังค์ด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
จานเราเท่าไหร่คะ
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะวันเนี้ยฉันให้กินฟรีค่ะ
อุ๊ยไม่ต้องให้กินฟรีหรอกค่ะเปิดร้านวันแรกอะยังไงมันก็มีต้นทุนคิดเงินเถอะค่ะแค่รสชาติดีๆอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วค่ะ
โอ๊ยคุณคะไม่ต้องหรอกค่ะไม่ต้องจ่ายเงินวันนี้เขาให้ชิมฟรีเนี่ยถือว่าเราอะมีบุญคุณกับเขานะคะมาลองชิมให้เนี่ยถือว่าเราอะเป็นหนูทดลองให้เขานะคะไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะ
นี่คุณคะพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ ต่อให้เขาจะให้ชิมฟรียังไง อย่างดีคุณก็ควรจะชิมฟรีแค่จานเดียวนี่อะไรคะ1 2 3คุณชิมฟรีทีเดียว3จานแล้วคุณคิดว่าแม่ค้าเขาจะไม่ขาดทุนเหรอคะถ้ามีลูกค้าแบบคุณเนี่ยอย่างน้อยคุณควรจะจ่ายเงินให้แม่ค้าเขาบ้าง ฉันคิดว่าฉันไม่ทานฟรีอะค่ะฉันจ่ายเงินให้คุณ40 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ร้านเนี้ยนะคะรสชาติดีมากแล้วก็เมนูดูแปลกดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงแล้วอ่ะฉันจะไปบอกต่อนะคะให้กับเพื่อนๆคนรู้จักหรือไม่ก็เพจต่างๆไปลงเพจให้นะคะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ค่ะ40 บาท
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเนี่ยถ้าไม่ได้คุณลูกค้าฉันก็คง หงอยไปแล้วอะ แต่วันเนี้ยคุณลูกค้าให้คำแนะนำดีมากเลยอะค่ะทำให้ฉันน่ะมีกำลังใจในการเปิดร้านแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้กับลูกค้าคนอื่นๆกินด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ คุณคะ ร้านอาหารทุกร้านน่ะนะคะ แม่ค้าทุกคนเขามีต้นทุนนะคะ ต่อให้เขาให้คุณกินฟรีขนาดไหนคุณก็ควรมีจิตใต้สำนึกนะคะ ไปก่อนนะคะ
ค่ะไว้มากินใหม่นะคะ
มาแน่นอนเลยค่ะ
คุณลูกค้าคะ สรุปจะทานฟรีหรือว่าจะจ่ายเงินดีคะ เรียบร้อย
วันนี้กินอะไรดีพี่
เอามาม่าเงี้ยวตาตื่นแล้วนะครับเจ๊
ได้จ้า
งั้นผมเอาแบบ หิมะตกแล้วกันครับ
โอเคค่ะ
ขอโปรยโปรยนะครับ
ได้ค่ะ
น้องชาย
ครับพี่
เขาว่าร้านเนี้ยเด็ด แต่ชื่อเมนูจะแปลกเอ้ย
เดี๋ยวต้องลอง มันต้องลองแล้วอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
อันไหนเหรอครับอันไหน อันนี้อะไรครับ
อันนี้ตาตื่นค่ะอันนี้หิมะ
อ๋อ
อันนี้ ตาตื่นเขามีมะนาวเลยเหรอ่ะ
ใช่ค่ะตาตื่นนี้เลย
อื
อันนี้หิมะตกยังไงเหรอครับ
ม
นี่ไงคะชีสเบิร์นเบิร์น
อ๋อโรย
น่ากินหมดแล้วน่ากินมากครับ
ใช
เฮ้ยเหมือนเชฟเลยอะครับ
่ นี่เลยค่ะ
ร้านดังร้านดัง
สั่งเพิ่มได้นะคะแล้วก็ผักสามารถเติมได้นะค
ครับผม
ครับ
ะ
ครับ
ผม
อ่าแม่ค้าคะเอามาม่าเงี้ยวน้ำตาตกในค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวไปนั่งรอนะคะ
ได้ค่ะ
อุ๊ยตายตายขายดีจริงๆเลยนะเนี่ยขายดีกว่าวันนั้นอีกตอนเช้านะฉันเห็นคนเต็มไปหมดเลย มีเมนูใหม่ซะด้วย แหม เฮ้ยดีจริงๆ อืม แต่ยังไงก็คงอร่อยทุกเมนูใช่ไหมล่ะ
อร่อยทุกเมนูแน่นอนค่ะ งั้น วันนี้รับเป็นเมนูอะไรดีคะ